สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ รับฟังวิทยุเสียงอิสลามเสียงสันติทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เราพูดคุยกันในวิชาฟิก ว่าในเรื่องของซะกาต นะซึ่งพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ซะกาตนั้นถือว่าเป็นเครื่องมือที่ เกิด เขาเรียกเกิดผลนะผมจะใช้คำหรูหน่อยประสิทธิภาพ <laughs> เดี๋ยวโตโต้บอกอะไร เอาซะโตงง เอาคำแบบ ง่ายๆไงพี่น้องคือเกิดมีเป็นผล เป็นผลเลยแหละ เรื่องของการขับเคลื่อนสังคมแม่เอาอีกแล้ว ก็คือเป็นการช่วยเหลือเลยแหละพูดง่ายๆพี่น้อง บางคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากแบบกระทันหัน เช่นสมัยก่อนเนี่ยเขาหมดเสบียงระหว่างเดินทาง แต่ถามว่าเมืองที่เขาจากมาเนี่ยเขาอาจจะคนมีฐานะนั่นแหละ แต่มาโดนปล้นสมมุติมาโดนปล้นทำของหายกระเป๋าไม่มาเนี่ยเดินทางสมัยก่อนกระเป๋าหายสัมภาระหาย กลายเป็นคนไม่มีสตังค์กินสตังค์ใช้ไม่มีเงินที่จะ กลับบ้านของเขากลับภูมิลำเนาของเขากลับประเทศของเขาก็เอาเงินซะกาตนี่แหละ ให้ไป คนไปเรียนศาสนาต้องทิ้งอาชีพ ปกติเนี่ยก็ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมมุตินะ ก็มีอาชีพเป็นอะไร ใช้แรงงานแบกข้าวสารสมมุติวันหนึ่งเป็นคนหัวดีอ่านกุรอานก็ดีอยากจะไปเรียนศาสนา แล้วถ้าไปเรียนศาสนาเอาตังค์ที่ไหนกิน ใช่ไหม ถ้าไปเรียนศาสนาเอาตังค์ที่ไหนกินเพราะว่าไอ้ที่กินอยู่ทุกวันก็คือ หาเช้ากินค่ำ ก็เอาเงินซะกาตก้อนหนึ่งส่งเรียนไปเลย เพราะอะไรล่ะ เพราะเป็นคนยากจนแล้วก็ไม่มีรายได้ด้วย เห็นไหม นี่ก็คือ ประโยชน์ที่เกิดขึ้น ของการช่วยเหลือคนที่อ่อนแอในสังคม ดูอาฟะ ใครบ้างที่เป็นคนอ่อนแอในสังคมหนึ่ง คนพิการ ใช่ไหม บางคนบอกอาจารย์ผมพิการก็อาจจะรวยก็ได้ใช่ใช่พี่น้องถ้าเรื่องรวยเรื่องทรัพย์เขาไม่เดือดร้อนแต่ว่า ถ้าเกิดเขาจะข้ามถนนก็ช่วยเขานะถ้าเขาตาบอดอย่างเงี้ย ต่อให้มีเงินเป็นพันล้านแต่จะข้ามถนนทำไงพี่น้อง ก็ต้องใช้คนตาดีเนี่ยพาจูงข้ามอันนี้สมมุตินะ <coughs> อันนี้ช่วยเหลือ แต่ถ้าพิการด้วยและยากจนด้วยอันนี้หนักเลยพี่น้องต้องเอาซะกาตช่วยเขาเรียกทุกพลภาพ หากินเองไม่ได้ เด็กกำพร้าที่ขาดพ่อ เหตุที่ขาดพ่อเพราะอะไรพ่อตายนะพี่น้อง ไอ้ประเภทพ่อมีแล้วไม่รับผิดชอบอ่ะไม่กำพร้าแต่ก็เหมือนกำพร้าเลย อันนี้บาป <laughs> พ่อบาป พ่ออะไรพ่อไม่ดูแลลูกไม่ใจฮาดอนนะ ทุกวันนี้เจอกำพร้าเยอะพี่น้องไม่ได้กำพร้าพ่อตายกำพร้าพ่อไม่รับผิดชอบ นะ ประเภทอะไรพี่น้อง ใช้คำแรงๆก็คือ มาทำลูกแล้วก็ปะจากไป นะฉันเคยสอนเด็กนะ ฉันบอกอย่างนี้ บอกว่า อิสลามเราเนี่ย นับ กำพร้าเนี่ย เขานับทางพ่อ แสดงว่าเด็กคนหนึ่งที่แม่เสียชีวิตก่อนที่จะบรรลุ ศาสนภาวะ เช่น คลอดออกมาแม่ตกเลือดตาย พ่อยังอยู่ หลังจากนั้นพ่อก็อาจจะไปแต่งงานใหม่หรือให้แม่ของพ่อเลี้ยงหรือให้น้าสาวเลี้ยงเอาว่ากันไป พี่สาวพ่อเลี้ยงหรือพี่ภรรยา รับไปเลี้ยงแต่ค่าเลี้ยงดูพ่อก็ยังดูแลอยู่นั่นแหละ คืออย่าลืมว่าพ่อเนี่ยต้องออกไปทำมาหากินใช่ไหมจะกระเตงลูกไปมันก็ไม่ใช่ ก็ให้ผู้หญิงเนี่ยเลี้ยง แต่แม่ไม่ได้เลี้ยงแล้วพอแม่ตายไปแล้วถามว่าเด็กคนนั้นกำพร้าป่ะไม่กำพร้า ไม่เรียกกำพร้าพี่น้องไม่ได้เรียกว่าอันเนาะยาเต็ม นะแต่ถามว่าช่วยเหลือได้ไหมได้อยู่แล้วแต่ไม่เรียกว่าเด็กกำพร้าเพราะพ่อมี นะ แสดงว่าจะเรียกว่าเด็กกำพร้าได้เนี่ยต้องพ่อตาย แม่อยู่ แต่ทั้งพ่อแม่ตายทั้งคู่เลยอันนี้ก็ต้องดูแลกันอย่างหนักเลยนะเพราะว่าขาดทั้งสองทางเลย ทั้งสองฝ่ายเลย แต่ถ้าพูดถึง แมว ฉันพยายามยกตัวเบาๆหน่อย วัวเนี่ย ตามวัฏจักร หรือตามการใช้ชีวิตของสัตว์พวกนี้เนี่ย ตัวผู้หน้าที่ก็คือแค่ผสมพันธุ์เท่านั้นพี่น้อง ถึงเวลามันก็ผสมพันธุ์ พอมันได้ลูกมันไม่ได้มาสนใจมาดูแลลูกมันหรอก ตัวเมียเท่านั้นแหละที่จะเป็นฝ่ายเลี้ยงลูกของมัน เวลาพี่น้องเลี้ยงแมวเนี่ยเคยหาตัวผู้มันเจอไหม รู้แหละไอตอนที่มันมาแงวแงวอยู่หน้าบ้านเนี่ยไม่รู้กี่ตัว แต่พอเวลาตัวเมียมันท้องเท่านั้นแหละถามว่าเคยเจอตัวผู้เดินกลับมาไหม คาบหนูมาให้กิน <laughs> เอามาให้ลูกไม่มี มีที่นอนแมะให้นมก็คือตัวเมียเท่านั้นแหละ ส่วนตัวผู้มันก็ไป ตามทางของมัน ฉันก็เลยบอกว่า ผู้ชายคนไหนก็แล้วแต่ ที่ไม่เลี้ยงลูกคำว่าไม่เลี้ยงลูกตัวนี้ก็คือไม่ดูแลลูกไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับลูกไม่ออกไปหาริสกีมาให้ลูกมาให้ภรรยาของเขา ก็ไม่ต่างอะไรกับสีเท้าเมื่อกี้แหละ พูดแบบนี้พี่น้องบอกโอ้โหอาจารย์แรงเหลือเกินฉันก็พูดว่า ให้เปรียบเทียบดู ใช่ไหมเราเป็นคนนี่ อัลฮายวันอักลีอัลลอฮ์บอกเรามีสติปัญญาเราคิดสิ อะไรที่เป็นพฤติกรรมของเดรัจฉานอย่าเอามา ไอ้ประเภท อะไรนะผสมพันธุ์ไม่เลือกเงี้ยไม่ใช่ ใช่ไหมทุกวันนี้นี่มีมาแล้วแนวคิด ร่างกายของฉันฉันจะพลีให้ใครก็ได้เป็นสิทธิ์ของฉันดูฉันถามว่านั่นน่ะสี่เท้าไม่ใช่คน ถ้าคนเนี่ยพี่น้องต้องมีนิกามีแต่งงานถูกปะ แล้วนิกาแต่งงานแล้วก็ไม่ใช่นิกาแล้วก็ให้มันพ้นไปต้องดูแลรับผิดชอบหลังจากนั้นอีก เพราะเวลาเจอแล้วมันเจ็บปวดพี่น้อง คนนี่คุณซอลิมนะไม่ใช่ใครเลยคือเด็กนั่นแหละ คุณกำลัง ละเมิดสิทธิของเด็กอยู่ ใช่ไหม แล้วละเมิดสิทธิของเด็กนี่หนักไหมพี่น้องคุณไปดูสิกฎหมายต่างๆเนี่ยเขาไม่ให้ใช้แรงงานเด็ก ใช่ไหมคุณจะให้เด็กเนี่ยมาทำงานแบกโอ้ยเด็กก็คือวัยเรียนนู่นจะให้มาแบกหามอะไรมันไม่ใช่นี่คุณเล่น อาธรรมกับเด็กตั้งแต่เขายังเป็นทารกเลยเนี่ยไม่เลี้ยงดูไม่สนใจ นะคือคำว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องไม่เกิดขึ้น ในสังคมมุสลิมนะพี่น้อง ไม่มีแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะคนที่จะต้อง เลี้ยง ก็คือคนที่เป็นแม่ส่วนคนที่จะหาปัจจัยคือคนที่เป็นพ่อ ไม่ใช่เลี้ยงเดี่ยวหาเองด้วยเลี้ยงเองด้วยไม่ใช่ อันนั้น ไม่ได้แล้วพี่น้องอันตรายนะ อันนี้ก็พูดกันว่า บางครั้งผู้หญิงทุกวันนี้ที่ออกที่อะไรที่ลำบากก็เกิดจากผู้ชายไม่เอาไหน ใช่ไหมก็แค่นั้นแหละเราก็ว่ากันไปเราคุยเรื่องซะกาตดีกว่า แปลเรื่องนี้แล้วมันก็ไปเรื่อง ออกไปเรื่องอื่นเลยอ้าว ชนิดต่างๆที่เคยถูก จ่ายซะกาตในสมัยท่านรอซูลก็คือพืชผลนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหทุกอย่างจ่ายหมดพืชผลนี่ก็จะมีชนิด ที่ถูกระบุเอาไว้ จากอบีบุรดะจากอมูซาแล้วก็ใครรายงานว่าจากอบูมูซาแล้วก็ท่านมุอาซบินญะบัลเนี่ยนบีส่งสองคนนี้ไปที่ยะมัน แล้วนบีก็บอกเลยนะว่า ฟะอามะรอฮุมอัลลา ยะคูดูซะดะกออิลลามินฮาซิฮิลอัรบะอะติ สองคนเนี้ยนบีส่งไปเพื่อไปสอนให้บุคคลเนี่ยเรียนรู้ศาสนาของพวกเขา ท่านก็ได้กำชับสั่งไปว่าพวกท่านต้องไม่ไปเก็บซะกาตเขานอกจาก4ประการนี้ ถึงจะเก็บได้ หนึ่งก็คือข้าวสาลีเฮนตะ สองชะอีรข้าวบาเล่สามตะมาร อินผาลัมสุกผาลัมแห้งแล้ว วะซะบีบก็คือลูกเกดองุ่นแห้ง นะ ในรายงานนี้ ที่มีมุฮัมมัดบิน อับดุลลอฮ์และก็อัลอาร์ซามี ซึ่งเขา นะ ก็มีรายงานที่มาเสริมเหมือนกัน คือรายงานบนอันบนเนี่ยพี่น้อง เป็นรายงานที่ หะดีษฮัสซันนะเป็นหลักฐาน ต่อมาชนิดต่างๆที่ไม่ถูกเก็บซะกาตล่ะมีอะไรบ้าง ซะกาตนั้นไม่เคยถูกเก็บจากผักต่างๆมีทัศนะบางทัศนะบอกเก็บซะกาตผักด้วยพี่น้อง พอปลูกสมมตินะ พอปลูกผักบุ้ง อะไรผักบุ้งจีน พอเกี่ยวพอตัดผักบุ้งจีนตัดโหระพาปั๊บตัดตะไคร้แล้วจ่ายซะกาตยุ่งเงินพี่น้องทีราคาไม่ได้แพงอะไร ใช่ไหม แต่ว่าพอไปดูในรายละเอียดตรงเนี้ยไม่มี ซะกาตผักกาด ผักขม ซะกาตขี้เหล็กอะไรเงี้ยไม่มีนะ ผักต่างๆเนี่ยไม่ถูกเก็บซะกาตเพราะผักพวกนี้เนี่ยมีระยะเวลาที่สั้น อ๋อเหรอ พี่น้อง เก็บตอนเช้ามาเนี่ยพอถึงเย็นมามันก็เหี่ยวแล้วถ้าไม่รดน้ำนะแต่ผมบอกกับพี่น้องนะ ผักสวยเนี่ยอันตรายนะ ฉันเคยไปที่นึงแกปลูกผักขายตำบลเนี่ย ฉันก็จะไปเอาผักมากินเขาบอกอันนี้กินไม่ได้ ฉันบอกทำไมล่ะไม่ฮาลาลเหรอเขาบอกไม่ใช่เพิ่งลงยาไป <laughs> ถ้ากินแล้วก็น็อกแน่เขาบอกต้องทิ้งไว้สัก2 วันก่อน คือกระบวนการในการที่เขาเก็บจากสวนแล้วไปส่งที่ตลาดเนี่ยประมาณวันเป็นวันเนี่ย เขาก็อาจมีวิธีการของเขาอะนะแต่ยาที่เขาลงยาไปเนี่ยมันจะหมดฤทธิ์พอดี พูดง่ายๆหมดฤทธิ์แต่ตอนนั้นเขาเพิ่งลงไปเมื่อคืนแล้วเขาก็เก็บ เคยมันสวยอยู่ไง พี่น้องจะเคยเห็นไหมหนอนที่มันอยู่ข้างในอ่ะนั่นแหละมันตายมันนอกยาอยู่ข้างในนั่นแหละนะ งั้นเราล้างให้ดีพี่น้องฟังแบบนี้อย่ากลัวฉันนะล้างให้ดี แช่ให้เรียบร้อยนะ ถ้าผักปลอดสารพิษได้ยิ่งดีเลยแพงหน่อยแต่ก็ ดีต่อสุขภาพ นะ อ้าวต่อมา และอื่นๆจากบรรดาผลไม้นอกจาก อะไรนอกจากองุ่นแห้งแล้วก็ อินทผลัม แต่ก่อนมันจะแห้งมันก็เป็นสดก่อนใช่ไหม รายงานจากอัตตอบิน อัสซาอิบบอกว่าแท้จริงอับดุลลอฮ์ บินอัลมูกีรอห์ต้องการที่จะไปเก็บซะกาตจากที่ดินของมูซา บินตอลฮะ ซึ่งที่ดินของมูซาบินตอลฮะเนี่ยปลูกผักต่างๆเต็มเลย มูซาบินตอลฮะก็กล่าวแก่เขาบอกว่าท่านไม่มีสิทธิ์มาเก็บนะ อับดุลลอฮ์บินมุกีรอห์เนี่ยอาจจะเป็นคนที่รวบรวมซะกาตไง ซะกาตที่ตาเห็นก็คือเนี่ยซะกาตที่อยู่ตามพื้นดินที่มันออกมาจากพื้นดินซะกาตปศุสัตว์เนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ไปบอกไปแจ้ง แล้วก็รวบรวมมาที่ไบตุลมาน ปรากฏเข้ามาในสวนของมูซาบินตอนฮะโอ้โหเขียวชอุ่มเลยปลูกผักเต็มเลย อับดุลลอฮ์บินมุกีรอห์ก็มาแจ้งสิจ่ายซะกาตด้วยนะ ฉันจะมาเก็บซะกาตนะ แสดงว่ามูซาบินตอนฮะเนี่ยเป็นคนรู้ศาสนาก็เลยบอกว่าท่านไม่มีสิทธิ์มาเก็บหรอก เพราะแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าว ดังกล่าวเคยกล่าวกับ เคยกล่าวว่า สิ่งนี้ไม่มีซะกาตก็คืออะไรผลไม้ไม่ใช่ผลไม้ผัก บันทึกโดยดารุลกุดนี ถือว่าเป็นหะดีษมุรซัลที่แข็งแรงนะ มูซาบินตอนฮาได้กล่าวรายงานว่าได้มีรายงานมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใน5อย่างด้วยกัน 1. ข้าวบาเล่ 2. ข้าวสาลี 3. ข้าวฟ่าง 4. องุ่นแห้ง 5 แล้วก็อินทผลัมนี่5อย่าง สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นที่มันงอกเงยขึ้นมาจากแผ่นดิน ไม่มี1 ใน 10ของซะกาตก็คือไม่มีซะกาต และเขาก็กล่าวว่าแท้จริงมูอาซไม่เคยเก็บซะกาตจากผักเลย อัลบัยฮะกีได้กล่าวว่าหะดีษเหล่านี้ทั้งหมดล้วนเป็นหะดีษมุรซัล ที่คนรุ่นตาบีอีนคำว่ามุรซัลแปลว่าอะไรพี่น้อง เป็นหะดีษที่ไปสุดอยู่ที่ตาบีอีน ถ้าหะดีษ เมากูฟก็ไปอยู่ที่ซอฮาบะห์ ถ้ามัรฟัวก็ไปหยุดที่ท่านนบี อันนี้เป็นมุรซัลนะแต่สายรายงานดี คือสายรายงานไปสุดอยู่ที่ตาบีอีน เว้นแต่ว่ามันได้ถูกรายงานมาจากหลายสายด้วยกันมุรซันจริงแต่มุรซันแบบไหน เยอะพี่น้องหลายสาย มันจึงทำให้บางส่วนนั้นมีน้ำหนักต่ออีกบางส่วน พร้อมกันนี้ยังมีคำพูดของซอฮาบะห์ ก็คือเป็นหะดีษเมากูฟแล้ว เช่นท่านอุมัรท่านอาลีและก็ท่านหญิงไอชะห์มา สนับสนุน คำพูดของตาบีอีนเหล่านี้ด้วย อัลอัสรอบได้รายงานว่าแท้จริงคนที่เก็บซะกาตของอุมัรได้เขียนไปถึงเขาในเรื่องขององุ่น ในสาร นั้นยัง มีการ พูดนะ ซึ่ง มันให้ผลมากกว่าองุ่นหลายเท่า อะไรทับทิมใช่ไหม เขาจึงได้เขียนตอบไปว่าไม่มี1 ใน 10ในเรื่องนั้น เพราะมันนั้นเป็นพวกที่ ผลไม้ที่มีหนาม ก็เก็บเขียนต่อไปว่ามันมีซะกาตนะพวกทับทิมพวกลูกท้อพวกอะไรงี้เนี่ย อัตติรมีซีได้กล่าวว่าการดำเนินงานในเรื่องนี้สำหรับนักวิชาการส่วนใหญ่ก็คือไม่มีซะกาตในผักต่างๆอิหม่ามกุรตูบีได้กล่าวว่าแท้จริงซะกาตนั้นเกี่ยวพันกับสิ่งที่เป็นอาหาร ผักนี่ไม่เกี่ยวถามผักก็เป็นอาหารแต่มันเก็บไม่ได้ไงพี่น้อง แป๊บเดียวมัน ก็เน่าแล้ว แต่ยิ่งเมื่อก่อนมีตู้เย็นนะนึกให้ดี <laughs> เดี๋ยวนี้มีตู้เย็นก็ยังพอช่วยยืดระยะได้ ความจริงแล้วก็ที่ตำบลตออิฟนั้นน่ะโอ้โหนี่เขาเรียกเมืองอากาศดีปลูกต้นไม้ขึ้น เคยมีผลทับทิมมีลูกท้อมีลูกจันมาก แต่ก็ไม่ปรากฏเลยว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเคยเอาซะกาตเหล่านั้นจากพวกเขา อันนี้เมืองตออิฟเนี่ยเขาจะปลูกผลไม้เมืองเย็นมีอยู่บนภูเขาพี่น้อง และไม่เคยมีคอลิฟะห์ท่านใดไปเก็บซะกาตจากพวกเขาเลย อิบนุกอยยิมได้กล่าวว่าในแนวทางของท่านนบีไม่เคยเอาซะกาตจากม้าทาสล่อลาผลไม้ต่างๆแตงโมแตงไทย บัตตีพวกแตง และผลไม้ต่างๆที่ไม่ได้ตวงพวกนี้ขายไม่ได้ตวงกัน นะและไม่มีการเก็บสะสมไว้นานๆยกเว้นอะไรยกเว้นองุ่นแห้งกับ อินทผลัม นะ ความจริงแล้วก็จะเอาซะกาตนั้นเมื่อ เป็นจำนวนมาก คือมันเก็บได้ไม่นานนะ แล้วก็ไม่จำแนกว่า มันแห้งหรือมันสดอยู่ คือมันสุกแล้วนะพี่น้อง มันสุกแล้วมันอยู่ในนั่นแล้วก็เขาก็เก็บซะกาตนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูทัศนะของนักวิชาการต่างๆในเรื่องนี้อาจจะมีอีกนะพี่น้องที่เป็นทัศนะต่างๆเพราะว่าอันนี้เป็นฟิกมุกอรอนเขาก็จะรวบรวมมาไว้แต่ว่าเราเรียนโดยรวมก่อนว่า มีอยู่แค่5อย่างเท่านั้นแหละที่มีซะกาตนะที่เหลือก็ เป็นมัสอะละห์ที่อาจจะมีเห็นต่างกันไปนะครับวันนี้จากลาเท่านี้บิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม